โอ้ดึงแรงด้วยโอ้ปลาอะไรอ่ะ โอ้ดึงมือวุดเลย โอ้ดูตะกัวเฮียไทยอ่ะ เห็นไหม
บ้านออกเลยเฮ้ย
เนี่ยโอ้สวายสวายสวาย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว โอ้ สวยงาม มีตัวไหม น้ำตื้นๆเอง
อืม
ปลาอยู่น้ำตื้นครับปลา น้ำแค่เอวเองครับ ครับตัวที่3ครับ ไซส์ก็ไล่ๆกันครับ